สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจจากช่องคลอดด้วยตัวเองนะครับ เพื่อนำไปตรวจหาเชื้อ เอช พี วี ซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกนะครับ ข้อควรระวังในการเก็บนะครับ ข้อห้ามเลยก็คือ อันดับแรกห้ามทำความสะอาดช่องคลอดด้วยน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น อันดับสอง ถ้ามีอาการดังต่อไปนี้นะครับ ห้ามทำการเก็บสิ่งส่งตรวจ ก็คือปวดท้องน้อย ปวดในขณะมีเพศสัมพันธ์ มีการตกขาวแบบผิดปกติ มีการตกขาวแบบมีกลิ่นนะครับ อันนี้คือข้อห้ามทั้งหมด ไม่ให้เก็บสิ่งส่งตรวจในขณะที่มีอาการดังกล่าวนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ในซองก็จะบรรจุไม้เก็บสิ่งส่งตรวจพร้อมหลอดน้ำยาอยู่ข้างในนะครับ อุปกรณ์มีแค่สองอย่าง ก่อนทำการทดสอบนะครับ ล้างมือให้สะอาดก่อน หลังจากนั้นก็คือฉีกซองนะครับ เราก็จะเห็นมีหลอดน้ำยา หลอดที่บรรจุน้ำยาอยู่ข้างในสีส้มนะครับ เปิดฝา ต้องระวังอย่าให้น้ำยาหกเป็นอันขาดนะครับ ต้องระมัดระวังให้ดี ฉีกซองที่มีไม้เก็บสิ่งส่งตรวจนะครับ พยายามจับบริเวณด้ามนะครับ ต้องจับบริเวณด้ามเท่านั้น ห้ามสัมผัสตรงปลายนะครับ การเก็บสิ่งส่งตรวจก็คือสามารถที่จะนั่งหรือว่ายืนในท่าที่สบาย หลังจากนั้นก็คือสอดไม้เก็บสิ่งส่งตรวจเข้าไปประมาณ สอง นิ้วหรือประมาณ ห้า เซนนะครับ หมุนไปในทางทิศทางเดียวกัน สิบถึงสามสิบ วินาที หลังจากนั้นก็คือดึงออก สอดไม้เก็บสิ่งส่งตรวจนะครับ เข้าไปในหลอดที่บรรจุน้ำยา หลังจากนั้นก็คือหักครึ่ง ทิ้งถังขยะ หลังจากนั้นคือปิดฝาให้สนิทนะครับ ปิดฝาให้สนิท ล้างมือให้สะอาด เขียนชื่อ วันเดือนปีที่เก็บนะครับ หลังจากนั้นนำหลอดที่ได้นะครับ บรรจุลงไปในซองเพื่อทำการนำส่งที่ห้องแลบนะครับ